สวัสดีค่ะ มากินบะหมี่น้ำนะคะ หมูแดงนะคะ หมูแดงหมูกรอบนะคะ นี่ค่ะ หมูแดงหมูกรอบ นี่ชามใหญ่ๆแล้วก็มี เลี้ยงเนื้อนะคะ กระดูกเล็กนะคะหนึ่งก้อน นี่ค่ะ มีหมูกรอบกับหมูแดงนะคะ อันนี้หมูกรอบนะคะ อันนี้หมูแดงค่ะ เป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่นะคะ วันนี้เราก็มากินบะหมี่นะคะ ตาม ชามนี้ชามเดียวนะคะหกสิบบาท แต่ละร้านกรุงเทพบางบางร้านก็ขึ้นห้าสิบหกสิบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กินได้ด้วย ออกไปก็เจอแล้วก๋วยเตี๋ยว ถ้าเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งเราก็เป็นผัดไทยหรือราดหน้า นี่ค่ะอร่อยมาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ จะบอกให้ อย่างเดียวไม่ได้พูดจาเลย ความอร่อยต้องกินอย่างเดียว ใกล้สงกรานต์แล้ว ก็ร้อนเหมือนเดิม เนี่ยกินแต่หมู ว่าวันนี้จะไม่กินหมูจะกินผัก อืม อร่อยให้อร่อยไปด้วยกันนะคะ แป๊บเดียวหมดแล้ว เขาขายของเก่า รับด้วยของเก่า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอให้ทุกท่านจงมีความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ ว่าเราจะทานอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ